สัมพันธ์ ยี่สิบ ปีคนไม่รู้ ออกเรือนเข้าตระกูลพันล้าน คฤหาสน์จีนสามีปอยตรีชฎา เตรียมวิวาห์ ก่อนเปิดชุดวันงานเห็นแล้วอึ้งทองคำทั้งตัว ปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องความสวยของปอยตรีชฎายังคงเป็นเบอร์หนึ่งตลอดกาลสำหรับกลุ่มเพศทางเลือกเมืองไทย หากแต่ในวันที่รูปลักษณ์ภายนอกมาเกิดจุดที่ไร้ข้อกังขา ปอยตรีชฎาก็เลือกเติมเต็มสิ่งที่ยังอยากพัฒนาต่อไป ทั้งการทักษะการแสดงที่เคยได้เซ็นสัญญาต่ออีก สิบ ปีกับค่ายหนังที่ฮ่องกง รวมถึงไม่หยุดหาความรู้เพิ่มเติม ด้วยการเรียนต่อระดับปริญญาเอกด้านวิทยาศาสตร์ รวมถึงเลือกใช้ธรรมะในการใช้ชีวิตฝึกจิตใจให้คิดบวกอยู่เสมอ เรื่องหัวใจหลังจากเปิดตัวคบหาดูใจกันมาพักใหญ่ สำหรับคู่รักนักแสดงคนสวย ปอยตรีชฎาเพชรรัตน์ กับนักธุรกิจหนุ่ม โอ๊ค ภควาหงหยก ทายาทบ้านอาจ้อ ซึ่งเป็นทั้งพิพิธภัณฑ์ ร้านอาหาร ร้านกาแฟชื่อดังของจังหวัดภูเก็ต มีโมเมนต์หวานออกสื่อไปไหนมาไหนตัวติดกันตลอด ล่าสุดมีรายงานว่า ปอยโอ๊คกำลังจะมีข่าวดีงานมงคลเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ โดยเพจโซเชียลมีเดีย หนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บ เปิดเผยว่า คุณโจ๊กพุทธพงษ์เพียรเจริญ เจ้าของเครื่องประดับโบราณอันประเมินมูลค่ามีได้กล่าวว่า ปอยตรีชฎาและแฟนหนุ่ม โอ๊คบรรลุ ได้มาลองเครื่องทองเครื่องเพชรโบราณ เพื่อนำไปเป็นเครื่องประดับชุดบาบาในงานแต่งงานของทั้งคู่ สำหรับงานแต่งงานแบบบาบาโบราณ คือวันที่เจ้าสาวจะสวยและรวยที่สุด ด้วยเครื่องประดับทองคำแท้และเพชรแท้ ตั้งแต่เครื่องประดับศีรษะที่เรียกว่ามงกุฎดอกไม้ไหว ต่างหูหง สร้อยคอ เครื่องประดับกอสัง หรือกอรอสัง เข็มกลัดสามตัวแม่ลุก ที่ติดได้เป็นแผงถ้าอยากจัดเต็ม คาดเข็มขัดทองแท้ สวมแหวนบาเยตที่นิ้วมือทั้งสิบนิ้ว ไปจนถึงกำไลทองที่ข้อเท้าแบบจัดเต็ม และสวมรองเท้าลูกปัดที่เจ้าสาวยุคก่อนจะปักเองทีละเม็ด ให้สมกับงานสำคัญในชีวิต สวยและรวยระดับ เดททูคิว